ซึ่งพระสงฆ์สมณศักดิ์ที่เจริญสืบสกุลศาสนา เจ้าคณะอำเภอกมลาไสยรูปที่สี่พระครูปัญญามัชฌิมานุกูลผู้รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ รูปที่ห้าพระครูปริยัติธรรมาจารย์เจ้าคณะตำบลไผ่ กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระราชศีลโสภิต ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ประธานสงฆ์พิธีต้อนรับสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตร ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ประนมหัตถ์ น้อมนมัสการพระชินสีห์สำรวมกายวาจาไว้ให้ดีเปล่งวจีอรหังสัมมาพร้อมกันครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม